ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม Max Slider ที วี นะครับ แล้วก็ อยู่กับเกม HON นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวโหมดใหม่ของ HON ก็คือโหมด RiftWar เพื่ออัปเดตวันนี้ก็จะมารีวิวให้ดูกันครับ ก็ การสร้างโหมด RiftWar เข้าไปที่เกมทั่วไป กดสร้างเกม พิมพ์ชื่อ เลือกโหมด RiftWar นะครับ แล้วก็อะไรพวกนี้ แต่ผมจะไม่สอนอย่างนี้ ผมจะเข้า Matchmaking พี พี สู้กับผู้เล่น เลือก RiftWar แล้วก็ กดเริ่มเกม แล้วก็รอ เดี๋ยวจะได้เห็นหน้าตาของโหมด RiftWar นะว่าเป็นยังไง ผมก็ยังไม่เคยเล่นเหมือนกันครับ ก็จะมา ลองดูว่ามันจะเป็นยังไงครับ เห็นแมปอย่างนี้ก็ ไม่รู้เหมือนกันครับ โหมดสุ่ม skill เหมือนที่ผมอัพที่ผมเคยอัพไปครับ ก็อันนั้นเนี่ยมันจะมี อันที่ผมอัพไปอ่ะมันจะมีพวก bug พวกอะไรพวกนี้ด้วย แต่โหมด RiftWar เนี่ย มันก็จะไม่ค่อยมี เอ่อ มันยังเป็นช่วง beta คือทดสอบอยู่ครับ ก็จะอาจจะมี bug เหมือนกัน แต่ว่าที่ผมทำไปอ่ะ ที่ใส่โค้ดอันนั้นนะครับ เหมือนการแบบ เหมือนการสร้างห้องเข้าไปเล่นก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ คือเขายังไม่เปิดโหมดอ่ะ เออ แต่เราเข้าไปเล่นก่อนได้ แล้วทำไมมันนานจังเลยเนี่ย ฮะ แต่มันนานจังเลยครับ อีกห้าวิไม่มานี่เดี๋ยว เดี๋ยวเอาใหม่ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เดี๋ยวมาถ่ายตอนที่มันหาคิวเจอแล้วนะครับ เอามาพอดี มาพอดีเลยครับ อ่า อ่ะ ให้เราเลือกตัว เราจะเล่นตัวอะไรครับ เล่นตัวอะไร แน่นอนครับ เล่น พี เด เป็นอันแน่นอน แน่นอนต้องเล่น พี เด ไม่งั้นมันอยู่ไม่ได้หรอก เล่นเป็นอยู่แค่นี้แหละครับ พร้อมนะ เอาไง กดพร้อมนี่ไหม สิบ สิบวิ รอแล้วกันครับ สลิเตอร์ โอ้โห อันนี้ก็จะเป็นให้เลือกตัว ตัวสำรองคือตัวที่ จะเอาไว้สุ่ม skill ของตัวเรานะครับ ผมขอเลือก สเกล ผมเลือกสเกลกับ มันเลือกของทีม อ่ะฮะ เลือกทีมหรือเลือกของตัวเองไม่แน่ใจเหมือนกันครับ ก็เหลือเวลาอีกไม่มาก ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องซะด้วยว่าตัวไหนมี skill อะไรบ้าง ตัวไหนมี skill ดีๆบ้างอะ มีไหมเนี่ย ไอ้เดี๋ยวนะ ไอ้นั่นอยู่ไหนวะ ไอ้นั่นน่ะเอา เอา รีบวอลเกอร์ กำ โอ้โห รีบวอลเกอร์ skill แม่งแบบ โอ้โห ไม้ช็อตเมื่อกี้แป๊บนึง ขอโทษครับ แน่ เฟนยังอีก ไม่น่าเลือกรีบวอลเกอร์เลย โห อย่างนั้นเลือกโคนอสจะดีกว่าอีก อันติโคนอส <coughs> โอ้โหเน็ตอืด โอ้โห ถ้าใครอยากรู้ข้อมูลนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บ hon dot in dot th นะฮะ ถูกหรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจครับ อ่า มานะครับ ก็ อะไรวะเนี่ย โอ้โห
บนอย่างเดียวเว้ยบนอย่างเดียวเว้ย
ใครก็พูด บน บน อ่ะ นี่แล้วกัน อันนี้นะครับก็จะเป็นการสุ่ม skill ใหม่โดยใช้ ยี่สิบ โก ยี่สิบ โกครับ ยี่สิบ โกคอย ถ้าเกิดใครเป็นเทพทูก็ สามารถใช้กันได้นะครับ โดยการกดเนี่ยเราต้องอยู่ในบ่อเท่านั้นนะครับ เราถึงจะกดได้ อยู่ที่อื่นเรากดไม่ได้นะครับ นี่ครับ skill ดัมเปีย เอ้ยเลือก skill ไนท์ฮาวมาไม่ใช่วะ เอ้ยเราเลือกไอ้
เฮ้ยออกมาโชว์ตัวมันดิ
สเกล
ออกมาโชว์ตัวออกมาโชว์ตัวว่าเรามาบนหมด
อ่า พูดซะหน่อย <coughs> เขาอยู่ไหนครับ วอกิลี่
ไปดูแม่ง
เอื้อ เกิดอะไรขึ้น เฮ้ยมันมีอยู่ในป่าด้วย
มาช่วยกูรับส้นตีนหน่อยดิ
ตีเต็มเลย
มันอยู่ทางนี้แล้ว
อืม
ไอ้บนหมดอย่างนี้มันเว้ย
มึงไม่เห็นเหรอล่างหนึ่งไอ้สัส
เอาใครไปล่าง
ปล่อยแม่งเลย ทีมมันก็ปล่อยมันดิ
งงแป๊บ
เฮ้ย ส สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
โดนคิวเฉย
สัตว์อยู่ล่างก็ยังมีหน้าสกิล
อ๋อแล้วก็
เดี๋ยวกูลงไปฆ่ามันเอง
ถ้าเกิดเราตายหนึ่งครั้งนะครับ แต้มจะมีอยู่ห้าพันจะลดไปหนึ่งร้อยถ้าเกิดป้อมแตกลดสองร้อยเหลือศูนย์เมื่อไหร่คือ จบครับ อันนี้คือการชนะของโหมดนี้นะฮะ เอาละครับ ใครเขาตีนักหนา แล้วโจมตีไกลโอ้โห ตีใกล้ตัวเดียว ยืนขึ้นเลย แล้วใครเขาอ้อมต้นไม้ครับ มีคนไปหา
ยืนวอล์ก
อ๋อ skill ของสเกล ที่เราเลือกมา
เออ
อือ หมอกไม่ช่วยอะไรเลย
ตายละไอ้เหี้ยเนี่ยโธ่ จบนี่คือการล่อเดี๋ยวไปล่อมันอีก
ออกรีมานามาเล่นดีไหมเนี่ย
ออกต้องออก เพราะแม่ง skill เยอะอยู่แล้ว
ดูเล่า
กลางมันไปคิวจริงๆเนี่ย
ออกตามแบบต้นฉบับอะดีแล้ว ก็โหมดนี้เอาไว้เล่นคลายเครียดนะครับ
มาไม่พอเลย แต่ง่ายๆเลยออกกันเวทห้าร้อยมาดีที่สุด
ยืนขึ้นเลย เออแต่ก็จริงนะ เพราะส่วนใหญ่แม่งมีแต่ skill ที่เวท
อืมใช้ได้เยอะช่วยได้เยอะ สัตว์เดี๋ยวเล่นแม่ง
เพื่อ ปล่อยหมอกเพื่อ โหคีปแม่งโหดอะ วิ่งฝ่าป้อม Double damage แบบนี้ผมไม่เคยเล่นนะครับ
มันมีรองเท้าเนี่ยไปตาม
เพิ่งเคยเล่นมาครั้งแรกเหมือนกัน ตูม เยี่ยมฟัน อื้อไคลาสกรรม บายบาย มาช่วยแล้ว ช่วยอะไรวะเนี่ย
อายุสี่สิบที่แมนดาว
สเตลลิกันคิง ใครเขาตามผมมาครับ
ไอวันเมา
แต้มลดไอเลือดแท่นบูชาก็ลดไปด้วยนะฮะเหลือศูนย์เมื่อไหร่คือจบครับ จะออกรองเท้า
ไปไหนก็ดอเต่า
เดี๋ยวผมสุ่ม skill ใหม่ให้ดูดีกว่า มีโกคอยอยู่ ห้าสิบ ลองสุ่มดูครับ ยืนยัน อ่ะ ผมสุ่มแล้วนะฮะ ก็ได้ skill อะไรวะ อะไรวะเนี่ย
บวกต่อเดี๋ยวบวกต่อ
เฮ้ย skill ตัวอะไรเนี่ย เดี๋ยว ครั้งหนึ่งน่าจะ เปล่าไม่มีอะไรหรอก
กูรอไปแล้ว
อีกอีกรอบแล้วกัน อือ
สวนดิไม่สวนอ่ะไอ้เหี้ย
อะไรเนี่ย เฟสเฟ่ ได้ skill อะไรมาครับ เฟน เฟนครับ เอาเฟนหลุด มาแล้ว รู้สึกฟินเขาไปแล้วครับ ตายตายตายโอ้ย โอ้เกือบ ผมสุ่ม skill ได้แค่สองครั้งครับ มีแค่นั้นแหละครับ <coughs> โอ้ย เล่นก็ไม่ได้ ไม่อัพ skill ด้วย ผมว่าผมไม่เล่นจบนะครับ หรือเปล่าวะ อาจจะจบ เดี๋ยวดูก่อน อาจจะอะ มีใครอยู่แถวนี้เปล่า เฮ้ย นั่น โอ้ โดนอะไรไม่รู้ เออ โอ้โห เวลต่างกัน มากมาย แฮตทริก เป็ดเฟ่ กดผิดอีก <coughs> นะฮะ รู้สึกมีใบบน ใครเปิด เปิดให้ไหม โดน อือ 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 โดน โดนเล่น เอื้อ หน้าสะบัด ตีใกล้อย่างเงี้ย ใครเขาอยู่ป่าวะ เอ้ย เอื้อ อ้าว ดูดเลือด โอ้โห อ๋อ งี้นี่เอง ต้องกด skill สองก่อนไฟ skill สามนี่ยังไงวะ ยิงที่ตัว ตูม เออ ไอลิง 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 ไอลิงเอื้อ อีแกะ เพื่อ โอ้โห skill monkey <coughs> ปาหอกให้ทันเรื่อง ติด stun ของวอลคิลี่ อะไรวะ อ๋อ นี่นี่เอง ไม่มีท่าอะไรอัพละ เก็บมาขายดีกว่า โอ้โห เขาอยู่ป้อมตัวหนึ่ง เก็บคีปมันเลยครับ อันนี้คือวาร์ป นี่คือปลาหอกใช่ป่ะ สร้างสร้างสนามพลังงาน เอา สร้างก่อนแล้วค่อยปลาหอกมาวะ เอาดิ เอาดิ เออ กูโหดเว้ย มีบิง แฟตออฟดักเน็ต ยังกับบิง ยังไม่ได้ เออชนะ คิวได้ โอ้เหลือพันแปดเอง เหมือนกับว่าโดนคิวห้าสิบปุ๊บคือจบอะ ตีคีแป๊บ <coughs> ทำอะไรกันข้างล่างครับ อะไรดี ขี่มาขี่มาเร็วเร็ว ล่างเขาทำอะไรกันครับ ตีคลิปอยู่บนดีกว่า ตีคีป ดูท่าไม่ดีแล้ว ให้เขาบวกไปครับเราอยู่นี้ครับ ไอ้ยาชอชอเฮ้ย อ่ะฮะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ อ่ะมาแล้วครับ ก็ เตรียมก่อน เฮ้ยซื้อได้แล้ว เยี่ยม ไปไหนไปนี่เหรอ <coughs> ไปเลยครับ เออ อีบิงก็ไปฟันเลยดีกว่า เอ่อ เอา โอ้โหน่าสะบัด เออ เออ โอ้ติดตัน น่าสะบัดกันเลยทีเดียว อย่านะเว้ย แต่มันก็อยากลองตายเหมือนกันนะ ปกติไม่อยากตายแล้วโหมดธรรมดาโหมดนี้อยากตายอยากได้ skill ใหม่ วิ่งมาหาเลย ผมไม่ชอบซื้อ อะไรวะไอ้ที่มันวาบวาบอะ เออไม่ค่อยชอบซื้อไม่รู้เป็นไร <coughs> เขาไปไฟกันตรงไหนเนี่ย เฮ้ย เอา โอ้โห เอาชนะ เอางง เอา ชนะแล้วครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับการรีวิว รีวิวโหมด RiftWar นะครับ ถ้าเกิดใครไม่พอใจอะไรหรือว่ามีอะไรจะติ อะไรก็ ช่วยแนะนำด้วยนะครับ เพราะว่าผมเนี่ย ก็เล่นไม่ค่อยเก่งเหมือนกันครับ HON ก็แค่จะมาลองบอกจะบอกมาบอกเฉยๆครับว่า โหมดนี้มันเป็นอย่างนี้อะไรอย่างนี้ครับ ก็ ก็ขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ